สวัสดีค่ะเตือนใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสาวด้วยค่ะน้องครูแพทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สูตรไหนอลิส
มาเด้อค่ะกินข้าวพี่น้องข้าวเที่ยงค่ะมี
ลงหนูเลย
ปลาร้าบองแล้วก็ปลากระเสด
จะหาสูตรให้ได้ใช่ไหม
แล้วก็ อ่า มะเขือ แล้วก็อ่อมน่องวัวเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ส้มตำค่ะแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะ อ่อมน่องวัวพี่น้องเนี่ยครูพันกินปลาร้าบองกับ ปลากระเสดนี่แหละค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บปลาแดกบองเนี่ยค่ะจ้ำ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 เนี่ยค่ะ จ้ำ อ่ะ
นะ
จ้ำ
กิน
แล้วก็ปลากระเสด นี่ค่ะพี่น้องปลากระเสดอะปอกนะ แซ่บ
ไปคลิปแล้วกัน
มาเด้อค่ะ มากินน้ำกัน อืม แซ่บค่ะพี่น้องเนี่ย กินกับเมี่ยง แซ่บเบิดเท่านั้นค่ะ จ้ำเมี่ยงเนี่ย จ้ำเที่ยวเดียวบ่แซ่บจ้ำหลายๆเที่ยวแน่แซ่บ แซ่บค่ะ ส้มตำก็อร่อย แซ่บบ่เตือนใจ
แซ่บ
รีบมาไหม
อร่อยมาก
กินอาหารพื้นบ้านเด้อค่ะพี่น้อง อ้อมน่องวัวน่องอะไรวัวน่องเตือนใจออกลูกค่ะพี่น้องได้ตัวแม่ ได้ตัวเมียด้วยค่ะแล้วก็ มาอ้อม กินตอนเที่ยงค่ะแซ่บแซ่บค่ะ นี่ค่ะนี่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  อ้อม นี่ แซ่บเด้อค่ะ
หอมเครื่องเทศ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ แซ่บสุดจะบรรยายเลยค่ะ
ตายตุ่มประจำพริก
มาเด้อค่ะบักเกษตร บักเขือเก็บมาจากนาได้อค่ะเนี่ย กระถินกระถินกระถินบักเกษตรกินกับเมียงแซ่บเข้ากันอำลำค่ะ สมาชิกอยู่หนาเด้อค่ะมื้อนี้ บางคนอยู่หนาบางคนอยู่ น้ำตลาด ยังบ่กลับมาบ้าน สมาชิกก็เลยหน่อย มากินน้ำกันเด้อค่ะ
แซ่บเหรอ อาปูเส้นเมาน้ำนี่ ตักให้มันอีกแล้ว มันกูกินอะไร ให้น้องกินต้นน้ำบ่นะ นะ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อ ออมน้องหัวแซ่บๆ
เอากล้องเขาออกมาอีกซะ เอาน้องน้องเสียน กินบ่ อืมเอาขอใส่หลาย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ โคมพันเนี่ยฮีดปักเกษตรอยู่พี่น้องบักกะทิน แซ่บหลายกินกับเมียง แซ่บพี่น้องแซ่บนะ จำเมียงใหญ่ซ้ำ นี่ค่ะจำ มักกะทินกับเมี่ยงแล้วค่ะแซ่บดี
แน่สวยจุคนเดียวแท้ สวย
อืม
สวยจุ
มาเด้อค่ะแซ่บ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 ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลาการไทยหน้าแดงลอกหน้าแดงกินข้าวเป็นตาแซ่บ แซ่บบ่หน้าแดง
แซ่บ
สวัสดีครับหน้าแดงเด้อค่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อยากอยาก ว่าจะหิวแซ่บอย่างเดียว
เอ่อกุ๊กกับหน้าเตือนใจ พัชรินครูพัชรินเอ้า
เออ
ครูฤทธิ์น้องประทันได้มากินนมโม เอากินข้าวปลาเกษตรอะแซ่บ ว่ะ ครับ
ทางคุณก็แซ่บ
มา
ทางโน้นอร่อยหรือเปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับทางโน้นก็แซ่บ <laughs>
สวัสดี
มาวิโรจน์มานี่ลูก มา ครูวิโรจน์มา
อ่า
พอก็แซ่บ
แซ่บเฮ็ดปกเกษตรใส่โอ้ยแซ่บเป็นหยังละบัดเนี่ย คำใหญ่ๆรสค่อยแซ่บ นี่บักไข่สาเนี่ย โอ้ เฮ็ดจังไหนคือแซ่บแท้เอา กับข้าวอะแซ่บแซ่บค่ะนี่ค่ะอ้อมน่องหัวพี่น้องเนี่ย
มันอวมนกสูงที่ตุ่มผมนี่
ต้มต้มน่องหัวต้มน่องหัวแซ่บสดน้ำโกกโกกหอมใบยังก็
มันก็เลือด
ใบผักอีเลิศ ใบชะพู ภาษาไทยใบชะพูเด้อค่ะพี่ภาษาที่เขาเอิ้นใบบักอีเลือดใบบักนางเลือดบ่ <laughs> แซ่บเด้อค่ะแซ่บเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะน้าแดงสวัสดีค่ะน้าเตือนใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคโอเคค่ะ พัชรินสวัสดีค่ะ